สวัสดีค่ะ พบกันยามสายๆของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ วันนี้ทั้งสวนเริ่มขุดไผ่เป็นวันแรกค่ะ ไผ่ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้มีลูกค้าสั่งจองไว้ค่ะ วันนี้เรามาขุดให้ลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจองไว้ค่ะ ลำใหญ่มากเลยค่ะ และนี่เราก็กำลังขุดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราขุดเสร็จเราก็จะแต่งโคนเขา ตรงนี้แล้วเราก็เอาไปใส่ถุงดำค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะแต่งโคนแล้วก็ตัดออกประมาณนี้ค่ะ เพื่อใส่ถุงดำ ตัดให้สั้นนะคะ ประมาณ 1-2 ข้อ นี่ค่ะกำลังขุดเลยค่ะ หากพี่ๆเพื่อนๆสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเข้ามาทางเพจสวนธนภัทรสกลนครได้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ไผ่ตัวนี้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปชมตัวอื่นอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ